ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย โอ้ ซื้อได้ซื้อได้ซื้อได้อยู่ ซื้อได้อยู่ ซื้อได้อยู่ ลืมลืมเลย ซื้อ <laughs> กูหันมาเจอเรา
แต่มันต้องมีคำพูดอะไรทั้งนั้นนะ
กูหันไปเจอเขา
เล่นอ่ะ เหมือนออฟไลน์ไม่ได้นะคุณ
ซื้อได้มึงมึงวัดมึงวัดจากคนมึงอันนี้มึงตัวมึงเห็นภาพตรงกันกับกูหรือเปล่าวะไอเลี้ยว
เจ้าใหญ่
อย่าเล้านะอย่าเล้านะ
มึงเห็นภาพตรงกันกับกูปะ
งานเข้าเลยนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยภาพมันไม่ตรงกันหรือเปล่าวะภาพสงสัยเมืองมันหน่วงอะเนาะ ภาพน่าจะไม่ค่อยตรงกันอะ ทำไมเขาดูหน้าหนา ภาพมันบั๊กจริงเราสามสิบคน เฮ้ยเราเยอะๆนี่ข้างหลังเนี่ยยืนอยู่ข้างหลังกันเนี่ย
ถ้าจับกลุ่มก็น่าจะยี่สิบคนป่ะนะ
ไม่ไม่เขาสิบห้าเราสิบหก
อ้าวเราเยอะกว่าเหรอ
เราเยอะกว่าเราเยอะกว่า
เฮ้ย ทำไมคำนวณแม่นจังอะ
นับไงด้วยสายตาไงสายตา
เปิดครับ
<laughs>
ช่วยด้วย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมโอ้โหดีๆระวัง
เอ้าเมื่อกี้เรายังสิบหกอยู่เลยทำไมกลายเป็นสิบ
มีด
อ้าว
ห้าแล้ววะ
ตกลงตกลงแบบมีคนออกเมืองเหรอ
ไม่เผาหน่อย
เออพอตามเอ้ยทำไมเหลือสิบสี่วะ
เอา
เออมีคนเหม่อมั้ง เออสิบสี่น่าจะมีคนเหม่อเขาสิบห้าเราสิบสี่ได้อยู่
อยู่ที่การเปิดละ ได้ไม้เขียวใครใครไม่เกี้ยใครขึ้นไม้เขียวละ
สล็อตไงสล็อตพอสล็อตอยู่
ให้เธอจินตนานี่มันทุ่มหนึ่งแล้วเหรอวะเร็วจังวะ
อาวุธอาวุธอาวุธ
เร็วจังทุ่มหนึ่งแล้วเหรอ อืม
ไม่มีใครเอดีเยอะปะ
มีสี่
ผมมีกระเป๋าเลย
หนึ่งสามสองหนึ่งเอามาคนละอัน
เมาส์ผมเริ่มไปแล้ววะ
แปดวินะ
เมาส์ใหม่มาส่งแล้วนะแต่ยังไม่กล้าใช้ว่ะแต่เมาส์เก่าเริ่มไปละรู้สึกว่าแบบ
กลางกลางกลางไปเล่นกลาง
ตายอีกตายเยอะตายเยอะตรงกลางตายเยอะ
ตายอีกตายอีก
คือแล้วมึงเบิร์ดกันดีๆเบิร์ด
อุ้มใครไม่ติดเลย
ตายอีกตาย
อุ้มใครไม่ติดเลย
คนหนึ่งนะ
ไอ้กูสลับกูสลับซิมกูสลับเพื่อน
ผมอุ้มใครไม่ติดเลยอ่ะ ไม่ใช่วิ่งวนคืออุ้มกดอุ้มแล้วนะ ไม่ได้วิ่งวนกดอุ้มแล้วอุ้มไม่ติด
มากี่มา
มาโคตรชุบกูก่อนมาโคตร เออ ที่บอกว่าเมาส์มันเริ่มไหมนี่แล้วอ่ะ
ไปเล่นกลางไปเล่นกลางไปเล่นกลางไปเล่นด้วยกันมึงเบิร์ดดิเบิร์ดดิ
ชุบเพื่อนเยอะๆชุบเพื่อนเยอะ
อุ้มไม่ติดจริงนะนี่
ชุบเพื่อนเด็กชุบเพื่อนเด็กชุบเพื่อนเด็กเอาเอาเพื่อนมาดิเอาเพื่อนเข้า
เล่นกัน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 
ยืนให้หน่อยยืนให้หน่อยยืนให้หน่อย
ชุบตั้ง
ไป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 
เป็นตัวชบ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 
ตาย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 
โยยินดีต้อนรับสู่ช่องไม้เอก Channel
เล่นด้วยกันหน่อยมาเนี่ยมาช่วยเล่นกับไม้คน
ตาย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 
เฮ้ยเมาส์แม่งแปลกๆ
ตายตายตาย
ตายตายตาย
โกงนะโกง
เจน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 
เฮ้ยชนะเฉยแต่กูฟรีจัด เอา
ยังไม่หมดยังไม่หมด
เหลือเหลือคนนึงเหลือคนนึง เย็น
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยเมาส์ผมมันแปลกจริงนะ ผมไม่กล้าซื้อเมาส์จะบอกว่าซื้อเมาส์ดีมากูไม่กล้ากดใช้เลยว่ะเหี้ยกลัวเมาส์พังว่ะ <laughs> กูไม่น่าสั่งเมาส์ดีมาเลยกลัวเมาส์พังอ่ะผมสั่งไอ้นี่มา G G Pro G Pro Super Light อ่ะ ไอสัตว์ กูรออยากอยากใช้เมาส์เก่าให้มันพังก่อนอ่ะ <laughs> ไม่กล้าใช้ พังแล้วแหละ เออ เนี่ย กดผมกดอุ้มอยู่นะเว้ยทุกคน ไม่ติด ไอ้สัสกดอุ้มไม่ติด ขอบคุณครับ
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 ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฟาร์ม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 
เอ้ย
ไม่เช็คชื่อไม่เช็คชื่อวันนี้ไม่เช็คชื่อ
สี่ทุ่มประชุมข้างนอกนะสี่ทุ่มกดอุ้มไม่ติด กดอุ้มไม่ติด เออ แต่ชนะไอ้เหี้ยแต่กูฟรีจัด เฮ้ยแต่ผมผมวัดสถิติมาแล้วเว้ยสถิติอะไรรู้ปะเวลาโกเหมือนผมผมเหมือนลุงโฟกเลยอะเวลาโกมักจะกาก มักจะฟรีอะมักจะเป็นตัวฟรีอะ
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผลเยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน Yeah.